I wrote me a seventy-eight page plan for their whole career before they was even born.
เรื่องที่สองนะครับในความสำคัญในการที่ริชาร์ดเนี่ยได้พาวีนัสวิลเลียมส์กับเซรีนาวิลเลียมส์เนี่ยเป็น world champ เนี่ยก็คือสภาพแวดล้อม คือจินตนาการนะว่าเรามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้ว ทั้งสองคนวีนัสกับเซรีนาเนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีในการที่จะโตออกดอกออกผลได้ แต่ว่าถ้าเกิดเขาเอาเอาเมล็ดพันธุ์สองเนี่ยไปปลูกในดินที่แห้งแล้งเนี่ยมันโตไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ริชาร์ดวิลเลียมเนี่ยเขาเก่งมากเลย เพราะเขารู้เลยครับว่าเขาจะสร้างสภาพแวดล้อมยังไง ให้ลูกของเขาเติบโตได้ ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีเลย เขาอยู่ใน ghetto ที่คนดำเนี่ยมีการยิงกัน มีเรื่องของยาเสพติดเยอะแยะมากมาย แต่เขาปกป้องลูกของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ยังไงบ้างหนึ่งเลยก็คือว่าเพราะว่าเขาต้องซ้อมเทนนิส เขาก็เลยต้องพาลูกเขาไปตีเทนนิสใน Public Court ใน Public Court เนี่ยก็คือในในสถานที่ที่มันแบบเป็นเป็นเป็นสนามเล่นเทนนิสที่อยู่แบบที่คนทั่วไปเขาวิ่งผ่านได้ แล้วใครก็ได้ผ่านตรงนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาทั้งทั้งสร้างเขาเรียกว่าชาร์ตต่างๆ วางไว้ติดข้างฝา เพื่อทำให้คนที่ตีเนี่ยหรือเซรีนาวิลเลียมหรือวีนัสวิลเลียมเนี่ยได้เห็นได้มีแรงเขาเรียกว่าคำคมดีๆนะครับเพื่อให้แรงบันดาลใจตรงนั้นเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นชุดทุกๆอย่างหรือเงินนะฮะที่ต้องเอามาใช้ในการที่จะสนับสนุนให้ลูกของเขาได้ได้มีลูกบอลเยอะๆ ได้มีไม้เทนนิส ได้มีเสื้อผ้าทุกอย่างที่ดีที่สุดใส่ในการเป็นนักเทนนิสเนี่ยเขาก็สนับสนุนโดยการที่พ่อเองหรือริชาร์ดเนี่ยต้องทำงานสอนลูกตอนกลางวัน และไปทำงานเป็นยามตอนกลางคืนน่ะนี่คือความนี่คือความเสียสละที่สร้างสภาพแวดล้อมให้ลูกของเขา และหลายหลายครั้งนะครับเพราะว่าเขาอยู่ใน ghetto หรืออยู่ในเขาเรียกว่าสลัมของคนดำที่อเมริกาเนี่ยมันก็จะมีการยิงกัน มีการแซวกันระหว่างพวกผู้ชายที่เข้ามาในสถานสถานที่ Public เนี่ยแล้วก็เข้ามาแซวลูกๆเขาเพราะเป็นลูกๆเขาผู้หญิงนะสาวๆนะเขาก็มาปกป้องครับ แล้วก็ทำไงให้เขาเขาเคยโดนซ้อมด้วยนะ จากการที่เขามาปกป้องลูกของเขาจากสภาพแวดล้อมไม่ดีได้ จนลูกของเขานั้นนะเติบโตได้ดี ทั้งเรียนดีและก็ทั้งเล่นเทนนิสได้ดี อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในการสร้างสภาพแวดล้อม
This world ain't never had no respect for Richard Williams, but they gonna respect y'all.
งั้นอันแรกเลยคือวิสัยทัศน์ อันที่สองเลยคือสภาพแวดล้อมที่ดี แต่อันที่สามเลยคือ empowerment